สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมนี้นะครับ จะมาอัปเดตไก่นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไก่นะครับตัวนี้ความแตกต่างของไก่นะครับ แต่ละตัวแต่ละรุ่นนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ กระดูกโครงสร้างนะครับ อันนี้ให้ดูจากรอบก่อนนะครับ พวกนี้นะครับตัวเมียนะครับ กระดูกโครงสร้างแต่ก่อนยังเป็น ประมาณ3 เดือนนะครับวัย3 เดือนก็จะดูยังไม่ค่อยเต็มวัยนะครับตัวนี้ก็ เข้า5 เดือนแล้วนะครับสำหรับตัวเมียนะครับ ตัวเมียที่ ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่างตัวโน้นนะครับสีแดงเห็นไหมครับนี่นะครับ ถ้าตัวเมียประมาณ5 เดือนนะฮะเข้า5 เดือนหรือ5 เดือนเศษก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สวยแล้วนะครับนี่นะครับ เริ่มจะทำเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงไวมากเลยนะครับ เพื่อนแค่อาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูตัวโน้นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียนะครับ ตอนนี้ โครงสร้างตัวเมียนะครับ เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ สีสวยๆนะครับ แค่ อาทิตย์เดียวนะครับ อาทิตย์2 อาทิตย์นะครับ เปลี่ยนแปลงแป๊บเดียวนะครับ นี่คือไก่ที่ เขาเรียกว่าเริ่มโตแล้วนะครับสำหรับตัวเมียก็เริ่ม ทำเนื้อทำตัวที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับอันนี้นะครับ สำหรับตัวผู้นะครับ ก็กระดูกโครงสร้างก็เริ่มขยายเช่นเดียวกันนะครับนู่นนะครับ ดูนะครับตัวผู้แต่ตัวนี้คือตัว เพื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วครับ ตัวนี้นะครับ ตัวสีลายนี้ยังตัวเล็กอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ใหญ่แล้วนะครับ กระดูกโครงสร้างก็สูงโปร่งแล้วนะครับนี่ครับ ให้ดูนะครับว่า ไก่นะครับ เริ่มขยายตัวเริ่มขยายกระดูกโครงสร้างขนาดไหนนะครับนี่นะครับ นี่ครับจาก เร็วมากครับเพราะปริมาณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็กินอย่างพอเพียงนะครับ ก็มีไม่เยอะแค่นี้นะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ครับ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ขอตอบ <laughs> ที่เพื่อนๆถามว่า เป็นไก่จริงไหมนะครับ ไก่ชนจริงไหมหรือว่าไก่ ลาวต้มลาวบอว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ไม่รู้นะครับว่าลาวต้มลาวหรือเขมรต้มเขมรนะครับ ก็ยังไงเราก็ เป็นการลงทุนนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ละคอมเมนต์แต่ละ ความคิดของเราไม่ต่างกันนะครับ ผม เก่งเขาเก่งเราเก่งเราเก่งเขานะครับบางทีไก่เรา ก็นำมา เพาะนะครับก็คิดว่าเป็นคิดว่าสายมันดีเราก็เอามาเพาะนะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่ถูกใจไม่ถูกชะตานี่ก็ต้อง ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ พูดง่ายๆก็เพาะตามสไตล์ใครสไตล์คนนั้นนะครับ ความคิดใครก็ความคิดคนนั้นนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเม้นนะครับ และก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามด้วยนะครับ นี่นะก็ให้ดูนะครับ ว่า มัน โครงสร้างนะครับ ขยายเร็วขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ดูตัวเมียนะครับ นี่คือ ตัวเมียจะดูออกเร็วมากเลยครับประมาณ5 เดือนนี้คือ รูปร่างลักษณะก็จะกลายเป็น แม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ เดือนหน้าหลายตัวก็น่าจะพร้อมผสมได้แล้วสำหรับตัวเมียนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเริ่มดื้อแล้วนะครับนี่เริ่มดื้อแล้วนะครับ ตัวผู้นะครับนี่ นะครับผมวันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าให้ดูว่าการเปลี่ยนแปลงของไก่นะครับแต่ละอาทิตย์นะครับ เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ จากที่ ช่วง3 เดือนนะครับ3 เดือน2 เดือนอาจจะดูยากหน่อยนะครับอาจจะ ยังไม่ปลอดภัยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับดูรูปร่างตัวเมียตัวนี้นะครับ นี่นะครับขนาดตัวเมียนะครับสูงโปร่งนะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ น่าจะพร้อมนะครับเดือนหน้าก็น่าจะพร้อมผสมแล้วเฉพาะตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวผู้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนนะครับ